บ้านมันสิมีมันสิมีวิธีเด้วิธีเต้นแต่ละคนบ่คือกัน
ก็ได้
บางเรื่องไงจังซี่ ยางยางน้ำมูยางน้ำคนมู แล้วก็มีอีกซุ้มหนึ่งซุ้มหนึ่งอยู่ข้าง เรากินเนี่ย เรากินเนี่ยเอออันนี้วิธีสอง อันนี้คนที่สามคนเมา
จับมือยัง
จับมือแดนเซอร์เมาบ่เต้นอะไรเมา แล้วก็ยังซี่ ตัวผาจะแตกยังตัวเบิดเมื่อ ตัวจะฮอดบัตร นี่ท่าเต้นที่แท้จริง
ไม่ได้ถือยก สืบสานวัฒนธรรม
อ๋อล้ำบ่
ลำ
วัฒนธรรม
สกอร์เปียน
ครับ